ใครที่รอ เลขซองล่างมาแล้วมาแล้วครับผมมาด่วน เด้อเพื่อนเด้อ ล่างอย่างเดียว เนาะเคยขึ้นห้าฟ้าปิดมาแล้วพี่น้อง เนาะ อ่า ซองล่างมาแล้ว เนาะงวด ก่อนหน้านั้นเข้าศูนย์หกครับผมเนาะล่างอย่างเดียวศูนย์หกเข้า เนาะแล้วก็งวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายว่าเก้าหนึ่งว่าสั่นพี่น้อง ถือเป็นอ่า ก็ถือแต่เสาหัว
นี่ไงก็มามือสุดท้ายดิ
เนาะ กับผู้ซื้อบ่ได้เพิ่นว่า
เจ้าว่าเก้าหนึ่งบ่ เอาให้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งตัวเดียว
เก้าหนึ่งเลย
เนี่ยไปซื้อเขาคืน
บ่ถือแต่เสาหัว
ไม่ซื้อไร
เจ้าเขามามือสุดท้ายบ่ โอ้ย
โอ้เลขซองล่างติ
อืม
อ่าล่างอย่างเดียว ให้มาตรงๆเลย
คู่เดียวมันรู้ได้คู่เดียวเนี่ย
คู่เดียวเลย
มันสิมาอีกบ่บัดมื้อนี้
มามาได้มาอยู่
เอา
สุดท้ายมาอีกเอาไปรอติดตามถ้าได้แล้วจะ
มันคู่เดียวมัน
อ่ะ
จะบอกไม่ดอกไม่อยากจะคู่เดียว
อ่ะขั้นขั้นแม่นได้มา หรือว่าขั้นมันตรงกับตัวที่เจ้าได้มานี่ก็
บอกไม่ดอก
อ่า จะไม่ย้ำให้โค้งมือสุดท้าย
อืม
เช้าวันหวยออกเนาะ
อืม
ส่วนมากเนาะ แต่ว่ามือนี้พี่น้องผู้ใครที่รอครับผมเนาะ
มันไปดำหน้าเขาเจ้าดำหน้าเจ้าแม่มาคำเลยนั่นไม่มา
มื้อวันที่หนึ่งที่ผ่านมา
สามสิบไหมสามสิบไหม
อ่า
เออจะไปดำหน้า เลยมาเลยมาคำ
อืม
มาคำเขาเลย
จะได้เก้าหนึ่งมาบ่มื้อนั้น
ก็นึกคู่เดียวเหรอ
เก้าหนึ่งคู่เดียวพร้อม
โอ้ ย
เนี่ยไปซื้อเขาคืน
โอ้เมียไปซื้อดังแล้วหาบ่ได้แล้ว
เขาเขาเขามาขายน่ะ
ป๊าดสั่นแล้วคันมาลาไปสั่นแล้ว
มันมันมาเขาตีเขาเขากันนะ
อ่า ซ่องเดียวกันกับที่ว่าให้ศูนย์หกมานั่นบ่
คู่เดียวกันนี่แหละให้คู่เดียวกันน่ะ
โอ้ผู้เดียวกัน
อืม
เอาพี่น้องคนรอบหมดประเทศได้งวดว่าหันเนาะเพิ่นให้มาต่องวดก็คืออันหัวขาแม่นบ่
อืมเขาหาแล้ว
อ่าหัวขา จะหาบ่ได้พี่น้องแต่ว่ามื้อสุดท้ายมาให้เก้าหนึ่งมา อ่าเลขเปลี่ยนเนาะ กองสลากสั่งเปลี่ยนว่าซั่น อ่า เลขดังคัก เจ้าเลยเปลี่ยนให้พี่น้องมาเก้าหนึ่งยังซื้อบ่ได้อีกอยู่ อ่าแต่ว่าเจ้าของ เขาเจ้าได้คักอยู่แม่นบ่
ไม่หลายไปซื้อหาหมื่นนึง
เออบ่หลายหาหมื่น
อืม
ซื้อบ่ทันคือกัน
บอกซื้อแต่มัน
โอ
ก็ซื้อ้
เออ เอามื้อนี้ผู้ใดก็รอพี่น้องเนาะ ข่อยก็บ่คิดว่าเราสิได้มามื้อนี้เราว่าด่วนๆเด้อ
อืม
มาเอาด่วนๆเลยสิเอาบ่ว่าซั่นล่างอย่างเดียวว่าซั่นพี่น้อง อืมเดี๋ยวสิบ่ว่างสิบ่อยู่แล้ว ได้คือมื้อนี้เพิ่นว่า โอ้ธุรกิจหลายซื้อไว้ไป
นี่ซื้อแต่มือแรกก่อนเลยจะมีมาหรือซื้อ
ซื้อ ได้มาซื้อไว้เลย
มันนี่แหละ มันเดียนมันเดียนมันเดียนไม่ได้ก็บ่หัน
<laughs>
ผู้ปล่อยไปซื้อผู้ซื้อไปปล่อย
โอ้ผู้ปล่อย
ก็ซื้อตัวมาเลยไหม
ซื้อบ่ได้
บ่เขาขึ้นมา เด็กหงหายหกอันหงหายก็
ผู้ซื้อได้เป็นผู้บ่ปล่อย
เอาบ่อันทุ่มหงหายก็ทุ่มมันยังยังยังเต็มหมดอ่ะ
อ่ะ
เขาคืนเลยบ่บ่บ่รับเลย
เต็มเบิดอะไรซ่องล่างมาหันเจ้าให้มามาหัน
เออล่างเออถือมาคือล่างความมันมันคือมันขายเลยนะ
อืมเน้นล่างอย่างเดียวบ่ออกอ่าบาดมือสุดท้ายมามาเก้าหนึ่งอีกติ
อืม
อ่า
มันไม่ซื้อซ้ำ
โอ้
เขาคืนเลย
บาดนี้ก็เลยแก้ไม่ว่าถ้าไป
ซื้อแม่นแล้วเสียไม่ได้แล้ว
ได้มาแล้วบ่ต้องรอมือสุดท้ายแมันบ่
นี่จัดการเนาะ
ล็อกไปเลยซื้อไว้ก่อนข่อยได้มาเออเป็นจังไดอิสราเอลเป็นไง
ซื้อก่อนแล้ว
อืมแจ้งเอ
ฮึ
ซี ดูเปลี่ยนยังบ่
เพิ่นได้คุยกันอีกไป
มาคุยถ้ามันละซื้อถ้ามันละมาเพียบ่ซื้อเอามาเอาแต่มาเอาแต่มันละ
เอาอิสราเอลเซียนขุนไก่ได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาเจ็ดสี่หกอ่าของเพิ่นเข้าเต็มๆอ่าสำหรับอิสราเอลได้พี่น้องเด้อตัวนี้อ่ามื้องวดนี้ก็ยังย้ำตัวเก่า
โอ้ยมันสิย่างบ่เพียงสิตัวเก่าสี่หกว่ะ
คนโทรมาถามหลายหลายอ้าวมันสิหลายอิสราเอลแท้อ้าวแชมป์ไผแชมป์มันพี่น้องเพิ่นว่า
อืมคนละแคม
อ่าผู้เพิ่นให้มาเอาว่าหันเจ็ดสี่หกกับผู้เดียวกันเนาะ
บ่ได้เขียน เดี๋ยวกัน
ที่ให้เจ้ามางวดนี้ก็ได้
อืม
อ่าพี่น้องตามเส้นขุนไก่อยู่กับพิจารณาเพิ่นเพิ่นให้มาตัวนี้พี่น้องเนาะเฮาจะมาย้ำให้กันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องจำกันได้บ่หรือได้ไปนำตัวไม่อะไรแล้ว
อืม
อ่าอ่า
บ่ดังทุกคนมาหาแล้ว
อ่าเอ้ยไปได้ตัวไม่ไปน้ำตัวไม่แล้วพี่น้องนี่รับอิสราเอลเซียนขุนไก่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้มาตั้งแต่ตอนงวดพุ่นละพี่น้องสิมักนำเพิ่นบ่มันบ่ยางว่าซั่นเขาเจ้าก็ย้ำย้ำตัวเก่ามันบ่บ่มีการเปลี่ยนแปลง
บ่บ่บ่มาเลย
โทรมาอีกวะหลังจากไปออกไปนี่เพิ่นไปโทรมาหา
ไม่บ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 ่
เอ
เออเอากับบ่แน่มือสุดท้ายลองมึง
อ อันนี้ก็ไปอัดไว้แล้วว่าเถาะ
ซื้อไว้แล้ว
สูตรนี้ก็อัดไว้แล้ว
อันนี้คือ
มีอาการแล้วเมีย
รับอิสราเอล
เออ งวด
มีอาการ
ขุนไก่
นี้ต้อง
มีอาการแล้ว
จัดการเลยงวดนี้
ลาบมันซื้อบ่ได้แล้ว
เอาอันนี้รับอิสราเอลเซียนขุนไก่ได้พี่น้องเพิ่นให้มาเนาะอ่างวดว่าหันเพิ่นก็ให้มาเจ็ดสี่หกเนี่ยที่ออกอ่าสี่หกตรงๆนี่แหละส่วนมากจะมาบนเนาะ
อืม
อ่างวดอ่าเก้าสองก็มาบนอ่างวดนี้มีสองชุดจังซี่แหละพี่น้องเนาะมีแถมรางสองตัวให้พร้อมอ่าหกสี่เก้าสี่ตัวเดียวกันตัวกลับหัวเนาะ
เก้าสี่
บ่ดูแล้วแต่ว่าก็
อ่า
ก็ว่าอย่ามันอย่ามันมาย่างตัวเก่าเนี่ยครับมึง
เจ้าว่าคันมันแนวทางเลขเจ้าว่าเจ้าว่าน่าน่าน่าจะมาตัวใดส่วนตัวของเจ้าเลย
ก็นี่แหละก็มามันก็ที่แปดที่หกก็เนาะสองตัวเนี่ย
โอ้จักสิว่าไหนติ
อืม
อืม
มีแปดก็มาหกก็มาแปดก็มาหกก็มาก็มา
อ่า
หกเจ็ดแปดเนี่ยหกเจ็ดแปดเนี่ยเขาบอกจะเกณฑ์เขาจะแปดกับหกกันมา
โอ
อื้มมาถึงมาถึงหกเจ็ดแปดมาถึงเนาะ
อ่า
หกเจ็ดแปดมาถึงเขาเราจะเจ็ดมาเอาเขาจะหกกับแปดนั่นนะ
อ
ที่มันืยังที่มันที่มันไปนี่คิดว่านะ
ม อ่ะ
เห็นมันเป็นแต่ละร้อยนะมันสองสี่หกบ่
อ่ะ
ให้มันว่าตัวเก่าเนี่ยเพิ่นเพิ่นเดี๋ยวมันออกแล้วบ่ซื้อเขาจะ
สองสี่หกบาทมาหนึ่งสี่หกเตี้ย
อืม
เฮ็ดจังไดเตี้ย
มันเป็นปีไก่บ่ปีไก่ออกสองเจ็ดสองหรือมาออกแปดเจ็ดสองเห็นบ่
โอ้ใกล้ๆกันนะเตี้ย
อืม ปีหกไหม
เอา รับอิสราเอลเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าใครที่ยังไม่เห็น
อ่าเฮาย้ำอีกจังครั้งหนึงเพอเพิ่นให้มาแล้วล่ะ อ่าแต่ว่าย่านบ่เห็นย่านลืมย่านหลงไปตัวอื่นอ่าเอ้ยเห็นอยู่บ่ได้ซื้อบ่จะว่าอีกแหละ นี่คือรับอิสราเอลเส้นทุใจเพิ่นนำมาเสนอพี่น้อง อ่าแต่ว่างวดนี้ได้สองเด้ง อันนี้ ส่วนมากจะมาบนแต่ว่าชุดสีไห้นี่เมื่อนี้คือซองล่างพี่น้อง อ่า เอา
มามาทางนี้ยังไม่เขียนเลย
อ่าซองล่างบัดนี้ เขาเจ้าให้ตัวใดมา
เดี๋ยวนะ
สามหนึ่ง
หือ
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
อืม
เฮ้ยอีก
สี่หนึ่งหกหนึ่งหั่นน่ะสามคู่
โอ้สามคู่
อืม
โอ้
มือไทยมันเป็นไปได้มาที่บอกที่บอกให้มือไทยเป็นมาตัวหนึ่งคู่หนึ่งน่ะ
อ่าวันสุดท้ายถ้ามีมีเพิ่มเติมก็จะสายตรงสายด่วนแมันบ่
ตัวบอกเรา
อ่าถ้า ยังย้ำตัวเดิมตัวเก่าก็จะ
ทุ่มเลยแล้ว
อ่าทุ่มเลย เอาติดหนึ่งตัวนี้
ติดหนึ่งจ้ะ
ลางพี่น้อง
อืม
อ่าติดหนึ่ง อ่าสามคู่ เหมือนเดิม
อืม
อ่า สามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งพี่น้องหนึ่งอยู่หลักหน่วย โอ้ อ่าเขาเจ้าได้ ประมูลมาแมันบ่ซ่องนี่คือจังใด
อืม
ฮะ
อืมเขาพูดมาน่ะ
เขาเจ้าประมูลมา
แต่เขาเป็นตุ้มมันเขาเรียนเรียนหน่อยบอกว่าเขาเดี๋ยวเขาเอาตุ้มตุ้มเอาตุ้มเป็นล้านล้านเนื้ออ่อนเขา
เออซุ่มมือนักๆเด้
อืมเขาเอามาเขาบอกเขาหรอก
อ่าเฮาก็สิกระจายอ่า ห้าบาทสิบบาทนี่ติ
ซอยครับ ซอยกระจกหันมันนี่เงินซอยสองจะซับหน่อยพ่อแข่งมันซอยซับมันตัวเงินตัว
อ่าคนละใบสองใบ คนละใบสองใบเขาเจ้าบ่สนใจหรอกติ
มันใจดอก
ซุ่มมือนักนี่เขาเจ้า ทุ่มเลยล่ะติ
ตุ้มเนี่ย เขาเจ้ารวยแล้วเจ้าไม่ให้เขาเหรอ
โอ้รวยแล้ว
อืม
โอ้เหลือกินเหลือใช้แล้ววะเถาะ
ว่าเขา มีเงินหลายเนาะ
คือว่าหันกับเก้าหนึ่งตัวเดียว
อืม
โค้งสุดท้ายโอ้
อืม
อ่ะ กล้องข่อยสิล่มพี่น้อง
จับไปจะอยู่บ้าง
เออ
สิดูอีกแล้ว
โอ้
เกือบสงสัยมาแล้วถึงแล้วเอาแล้วตัวใดเนาะบัน
อ่า มาแล้วพี่น้องมีแต่สิลงรางอย่างเดียว
ลงล่างอย่างเดียว
อ่ากล้องสิหัวซักลงราง
เรียกกองแตกเลย
อ่า มีแค่นี้แม่นบ่
สามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่ง
อืมท่านไหนมาท่านไหนล่ะ
อันเป็นไปได้อีกก็คือมือสุดท้าย
มีไทยมันตรงกันบ่ตรงกันกับ
อ
อ่า
เอาเลยเนาะ
ื
สิมามามาด่วนบ่ติ
ม
อืม
คือจังมันดังแฮงเนาะว่าหั่นเนาะ เลยเปลี่ยน
เขาเจ้าบ่ซื้อหน่อยเขาเจ้าซื้อหลายเขาเจ้าบ่ซื้อหน่อยเขาดอก
กระทันหันเลยเนาะ
อืมบ่ซื้อหน่อย
ตามที่จริงมันสิออกให้ออกตัวนั้นเดี๋ยวบ่จักเนาะ แต่มันดังเนาะ อืม
มันดังกันเหรอ
อ่าเอาพี่น้องกดรอไว้เลยสำหรับซองล่างได้พี่น้องเพื่อมีตัวมาเพิ่มเติมแต่ว่าที่แน่ๆชุดนี้เนาะได้มาจังสี่ละ พี่น้องไปหาไว้ อืม อันนี้ซองล่างล่างอย่างเดียว
ดังเดียว
อ่า ล่างอย่างเดียวพี่น้อง อ้าวอ่านี่ละซองล่างครับผม ให้พี่น้องเอาไปพิจารณา เนาะ เน้น เน้นเลย ล่างอย่างเดียว อ่า อ่าสามหนึ่งสี่หนึ่ง หกหนึ่ง ผู้เพิ่นเอามากระจัดไปแล้วพี่น้องบ่ให้เสียอันนั้นเลยงวดนี้
หลับ
ลาบแล้ว โอ้กุหลาบแล้วเตี้ย
เขาได้เงินเขาไม่ได้เงินนะ
เออผู้เอาเลขมาบ่ได้เงินซื้อบ่ได้มัน
บ่
ขั้นเขียวนี่เนาะ
ค่อย จะได้พอจะเที่ยงเมื่อคืนมา
โอ้ยเอาซื้อไว้แล้วพี่น้อง
นี่ซื้อเสร็จ
หยิบลอตเตอรี่มานอนฝันหวานแล้วเพิ่นว่า สามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งล่างอย่างเดียว อ่าเนาะ อ่า เนาะพี่น้องเนาะก็นั่นแหละชุดนี้ก็ได้มาร่วมกันเลยสำหรับรับเกาหลีเซียนคุณไก่เพิ่นให้มาแล้วก็
รับอิสราเอล
โอโอรับอิสราเอลบ่ อ่ารับอิสราเอล
เกาหลีต้องมือสุดท้าย
เกาหลีก็โอ้ยมือจะถ่ายพี่น้องหลายรับซะเหลือเกิน
เออ
เอาอันนี้เซียนล่างอย่างเดียวเลขซองล่าง เพิ่นมานำเสนอให้พี่น้อง
อืมพิจารณาดู
อ่ามีครบทั้งบนทั้งล่าง เอาตรงกันตัวซีหนึ่งกับอะไร เนาะ
ตรงกันตรงกันเลยว่าตรงกันนะที่หนึ่งของหนึ่งนะ
ตรงกันกับอิสราเอลตัวน่ะ
ที่หนึ่งของหนึ่งตรงกันนะ
โอ้สี่หนึ่งหกหนึ่งตรงกันครับรับอิสราเอล
ของที่หนึ่ง
โอ้หกสี่หนึ่งตรงกัน
ตรงกันตัวนั่นเนาะนี่แหละ
โอ้มันบ่ได้ โอ้บ่ได้แท้เนาะ
ว่าตัวนั้นว่าตัวบ่เก้าที่แปดบนบ่ <laughs> หนักเลยดิ
เออเก้าสี่แปดบนอัน
หกที่หนึ่งนางบนดิ
หกสี่หนึ่ง
หกหนึ่งสี่หนึ่ง
เออคือสิหกหนึ่งสี่หนึ่งล่างสิ
ผมมาหูแล้วเนาะ
โอ้โธ่
แต่มันเก้าสี่แปดตรงหัวจักดิ
สิโพดโพดแท้สิบ่ดังเฮ้ สิบ่ดังก็ใครเราบ่ได้ญาตินี่เพิ่นบ่ หือ สิบ่นั่นบ่
นางไม่ญาติญาตินั้นไปถึงนะ
อ่า <laughs> อยากจะซื้อบ่ได้
ซื้ออะไรนะ
อ่าถือกมันถือกอยู่แล้วล่ะพระเจ้าให้มาปานนี้ อ่า กลัวหาไม่ได้อันปิว
ไม่ถึงแล้วไม่ได้นะ
อ่าเอาเอาแคปหน้าจอพี่น้องด่วนๆเลยปัจจุบันจักเป็นหยังโยกหน้าโยกหลังอยู่
ลมพัด
อืมเอาเอาแคปหน้าจออันนี้ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนขอให้โศกโศกมันมันขอให้ร่ำร่ำรวยๆ เนาะสุขุทุกคนครับผม เนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเฮงๆปังๆทุกท่าน